สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจร และขณะนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางโคจรมาที่จังหวัดอุทัยธานีครับ
อุทัยธานี เมืองนี้มีความสำคัญ เป็นต้นกำเนิดตำนาน
ครั้งหนึ่งครับสมุดโคจรเคยพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเรื่องราวของป่าดึกดำบรรพ์ที่หุบป่าตาดพาคุณผู้ชมขึ้นเขาปลาล้าไปสัมผัสกับภาพเขียนอายุนับพันพันปี หนึ่งในนั้นผมพาคุณผู้ชมเดินทางล่องแม่น้ำสแกกลังในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสเรียนรู้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนชาวอุทัยธานีแบบแท้ๆครับอุทัยธานีปัตตภีอันอุดมแหล่งสั่งสมวัฒนธรรมปัตตภีอันอุดมของอุทัยธานีนั้นมีอะไรบ้างวัฒนธรรมที่ว่านั้นมีอะไรดีสัปดาห์นี้แน่นอนครับกับสมุดโคจรตามมาเลย
จังหวัดอุทัยธานีตั้งอยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนบริเวณลุ่มน้ำสแกกลังห่างจากกรุงเทพมหานครไปทางทิศเหนือประมาณ206 กิโลเมตรซึ่งจังหวัดอุทัยธานีนอกจากจะเป็นเมืองพระชนกจักรีแล้วยังคงเอกลักษณ์แห่งความเป็นเมืองพุทธภูมิที่มีกลิ่นอายของวิถีชีวิตไทยชนบทแบบดั้งเดิมซึ่งมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายน่าอยู่น่าสัมผัสและยังมีแหล่งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์โดยตั้งอยู่บนพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 6,730 ตารางกิโลเมตรครับ
คุณผู้ชมครับจังหวัดอุทัยธานีเป็นจังหวัดที่มีความโดดเด่นมากๆในเรื่องของการอนุรักษ์ครับไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตชุมชน ผู้คนสังคมวัฒนธรรม และที่โดดเด่นมากๆนั่นก็คือเรื่องของธรรมชาตินั่นเองเพราะคนอุทัยธานีนั้นเขามีความใส่ใจในเรื่องของการดูแลรักษาธรรมชาติ เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวจังหวัดอุทัยธานี เราต้องเลือกท่องเที่ยวแบบใส่ใจธรรมชาติเช่นเดียวกันพาหนะที่เราเลือกก็เป็นพาหนะที่ใส่ใจธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนี่ครับไฮบริดเป็นอีกระบบหนึ่งซึ่งช่วยโลกใบนี้ของเราได้อย่างแน่นอน อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเราจะมาเรียนรู้วิถีชีวิตที่น่าสนใจของเขาแล้วก็มันต้องแบบนี้ครับมาอยู่กับหมู่บ้านเป็นชนบทแบบแท้ๆเลยทีเดียวนี่ยินดีต้อนรับหมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงหมู่บ้านต้นแบบการท่องเที่ยวแสดงว่าหมู่บ้านนี้เขาต้องมีอะไรดีมีอะไรน่าสนใจแน่นอนสวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับ <laughs> ใช่
ตัดหญ้าอยู่นี่บ้านลุงเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
อ้าวไม่ใช่บ้านลุงรับจ้างบ้านนี้เขาตัดหญ้า
ไม่ได้รับจ้างครับ
แล้วทำไมต้องมาตัดหญ้าบ้านคนอื่นเขาด้วยอ่ะ
ก็มันทำให้ชุมชนสวยงามชุมชนแถวนี้มันน่าอยู่อะ
นั่นไงคุณผู้ชมถึงว่าไงว่าทำไมถึงได้รับให้เป็นหมู่บ้านการท่องเที่ยวหมู่บ้านต้นแบบในเรื่องของการอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนี่หมู่บ้านชื่อหมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านโรงน้ำแข็งครับ
ที่เรียกว่าคนโรงน้ำแข็งเนื่องมาจากว่านี่คือเป็นแยกของแม่น้ำถ้าจะเข้าอุทัยธานีต้องเข้าสแกกลางไปจะวิ่งขึ้นเหนือก็เจ้าพระยาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นโรงน้ำแข็งอดีตจะเดินทางไปไหนมาไหนของสดของอะไรต่างๆต้องใช้น้ำแข็งหมดน้ำแข็งก็เลยสำคัญมากเพราะฉะนั้นนี่คือแหล่งชุมชนดั้งเดิมเลยเป็นร้อยๆปีที่แล้ว
ใช่ครับ ในชุมชนเราเนี่ยเราอยู่ติดแม่น้ำนะฮะทั้งสองฝั่ง
ครับ
ด้านหนึ่งติดแม่น้ำเจ้าพระยาด้านหนึ่งติดแม่น้ำสแกกรัง
ครับ นั่นแสดงว่าตอนนี้เราอยู่บนเกาะ
ถูกต้องครับ
ที่ว่านี้มีชื่อว่า
เกาะเทโพ
ทำไมถึงอยากทำเป็นโฮมสเตย์ขึ้นมาล่ะครับครับ
นะฮะมีน้ำเปรียบเสมือนทรัพย์เราไม่ต้องไปขุดบ่อขุดสระเพื่อมาทำบ้านพักมันนี่มันมีของมันอยู่มาเป็นร้อยปีแล้วมันจะอยู่กับเราอีกเป็นร้อยปีเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเรามีแนวคิดที่เราจะเอาชุมชนเป็นแหล่งที่พักทำไร่ทำนาทำสวนทำประมงก็ทำไปทำบ้านให้สวยเบื้องต้นเขาต้องมีความสุขตอนนี้ความสุขของเขามีแล้วเนี่ยเราก็แบ่งปันความสุขให้คนอื่นก็คือแนวคิดโฮมสเตย์มันถึงเกิด
การที่เราเป็นชุมชนที่อยู่กันอย่างมีความสุขแล้ว
ครับ
เราก็อยากจะเผยแพร่ความสุขเหล่านี้รวมไปถึงภูมิปัญญาชาวบ้านที่เรามีกันอยู่แบบนี้ให้กับคนทั่วไปที่ได้เข้ามาท่องเที่ยวคือท่องเที่ยวที่ว่านี้ไม่ใช่แค่ว่าเรารับผลประโยชน์จากนักท่องเที่ยวแต่เรามีการแบ่งปันผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ
ไอดินกลิ่นนาพัดมา กับลม ยอดหญ้าน่าชมเริงระบำ
ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณของริมนาทีโฮมสเตย์
โฮมสเตย์ โฮมสเตย์นี่จริงเป็นพระราชบัญญัตินะครับเป็นควบคุมโดยกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาคนที่จะได้ใบอนุญาตโฮมสเตย์เนี่ยถือว่าไม่ใช่เป็นธุรกิจเราต้องมีพื้นที่ใช้สอยเหลือ นะครับพอที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยที่เข้ามาร่วมในเขตชายคาเดียวกับเราต้องมีการถ่ายทอดวัฒนธรรมวิถีชุมชนเจ้าของบ้านต้องยิ้มแย้มแจ่มใส อันนี้คือเป็นคุณสมบัติเบื้องต้น
คุณสมบัติ เบื้องต้นก่อนที่บอกว่าภาคภูมิใจคำว่าโฮมสเตย์มากเพราะอะไร
กว่าจะได้มาเนี่ยมันยากเคยไปทำรถโชว์นะกับหน่วยงานราชการหนึ่งแล้วก็เอาของพื้นเมืองเราไป
ครับ เราเอาของดีจังหวัดอุทัยเราไปขายเลยเขาว่าไงฮะ
เขาบอกที่ไหนเขาก็มีเราก็เลยบอก ให้เขาว่าของดีของเราเนี่ย สิ่งที่เรามีเนี่ยแล้วเขาไม่มีเนี่ยแล้วเขามีเราไม่มีเนี่ยก็ยกตัวอย่างไปสัก2 3 4 อย่าง อย่างที่หนึ่งของเราเป็น เมืองพระชนกจักรี เราไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ไม่มี
มองไปนี่ไม่เห็นเลย
ไม่มี
โรงงานอุตสาหกรรมไม่มี
ไม่มีครับเราไม่มีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ตึกสูงๆเขามีกันเราไม่มีสูงสุดก็คือศาลากลางจังหวัดนะครับ
เรากำลังจะบอกว่าเราเอาสิ่งที่บ้านเราเนี่ยไม่มีแต่เนี่ยคือของดีของเรา
แต่นั่นแหละคือความ นี่คือความบริสุทธิ์ไงครับครับ
ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยว99%เลยอยากมาหาความสุขแบบนี้
ครับ ครับ
มาเรียนรู้วิถีชีวิตแบบนี้แต่ไอสิ่งที่บอกว่าไม่มีแต่ว่ามีและน่าสนใจนั่นก็คือเรื่องราวของ
นะครับ เนี่ย แหละการทำมาหากิน
ความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่
สมบูรณ์ใช่ครับกุ้งปลาแม่น้ำอย่างชนิด3 ตัวโลอย่างเงี้ยกุ้งอย่างเงี้ย
3 ตัวโล
แล้วก็เป็นๆตกมา
ปกติก็ตกกี่โมงครับ
ก็เนี่ยแดดร่มลมตกก็ไปวางเบ็ดแล้ว
อากาศไว้วางใจอะไรไม่ค่อยได้ด้วย
ก็
เพื่อความปลอดภัยดีกว่าครับผมขอท่องโลกอินเทอร์เน็ตเช็คสภาพอากาศของผมก่อนให้เรียบร้อยดีกว่าแค่เป็นสมาชิก
ครับ
Tree Broadband ก็สามารถใช้บริการ Tree Broadband Hotspot Wi-Fi ที่แรงสุดๆและมีพื้นที่ให้บริการครอบคลุมทั่วประเทศเรียกว่าสะดวกทุกที่ทุกเวลาจริงๆด้วยครับเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ไง โอ้ สบายเลย
อากาศดี
อากาศดี
<laughs> โอเค
เพื่อความปลอดภัยของตัวผมเอง
ครับ
ผมขอเนี่ยไปเปลี่ยนเกงให้เรียบร้อย
โอเค
แล้วเดี๋ยวจะได้ไปเผื่อลงเล่นน้ำได้ด้วย
โอเคครับ
สนับสนุนการโคจรโดย ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณ โรงพยาบาลสมิติเวช ใหม่ Prius TRD Sportivo โดดเด่นทุกการเคลื่อนไหว เร้าใจทุกการขับขี่ สนับสนุนการโคจรโดย ไดกิน อัจฉริยะด้านระบบปรับอากาศจากประเทศญี่ปุ่น ฟรีบอร์ดแบนด์ต้องได้ทุกแห่งทั่วประเทศ 1530
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านโรงน้ำแข็งจังหวัดอุทัยธานีแต่ก่อนที่เราจะไปสัมผัสการดำรงชีวิตของชาวบ้านโรงน้ำแข็งพี่หมูก็พาพวกเราไปพบกับพรานเบี้ยวผู้ที่ช่ำชองเกี่ยวกับการหากุ้งกันก่อนครับ
นี่ไงนี่ไงสวัสดีครับ
สวัสดี
ลุงเบี้ยวครับ
อ่า
จ๊อบครับ จ๊อบครับมาจากรายการสมุดโคจรครับ
อ่า
นี่คือเป็นเคล็ดลับในการที่จะเอาไป
เอาเนี่ยมาเกี่ยวลงเบ็ดกุ้งอะไร
ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
มันก็มีมะพร้าว
มะพร้าว
มีไข่
ไข่
มีปลา
ปลา
เนื้อบดผสมเป็นแบบหมักอยู่เงี้ย
อ๋อทั้งหมดเอามาผสมแต่ว่าไม่ได้ใช้ได้เลยพอผสมเสร็จเอาไปหมักไว้ก่อน
ไม่ได้ใช้ ไปหมักไว้ก่อนเนี่ยนะมีกลิ่นอย่างเงี้ยนะ
หมัก
<laughs> ดม
เรียกว่าน่ากินเชียว เน่าบูดเต็มที่แล้วแล้วก็อัดข้าวลงไป
อ่า
แล้วก็นี่ออกมาเป็นแบบนี้
แบบนี้เนี่ย
แล้วพอได้แบบนี้เสร็จทำไงต่อครับลุงเบี้ยว
โน่นปั้นเป็นก้อนโน่น
มาเป็นก้อนอ๋อแบบนี้
แล้วก็เกี่ยว
คล้ายๆลูกชิ้นโอ้แต่ลูกชิ้นกินแบบที่สุดของแจ้เลยอ่ะ
แล้วก็นี่เอานี่ผสมอีก
ไอ้นี่คืออะไรครับ
พะโล้
ผงพะโล้ไปได้สูตรนี้มาจากไหนอะ ลองดู
ก็ลองดูมันได้ทั้งปลาทั้งกุ้งได้
เอาละ เรื่องส่วนผสมผมว่ารู้คร่าวๆพอดีกว่าครับวันนี้ในเมื่อเรามาแล้วขออนุญาตไปด้วยได้ไหมฮะ
ไปก็ไปได้แล้วก็เรือมันเรือเล็กเรือผมเนี่ยไม่ใช่เรือใหญ่
ไม่เป็นไร กันเองขอไปด้วยคนนะ
เอาละครับจากนี้ผมจะลงเรือไปกับพรานเบี้ยวผู้ที่ช่ำชองเรื่องการหากุ้งกับแม่น้ำสายนี้มากว่า 10 ปีเพื่อดูวิธีการล่ากุ้งแม่น้ำที่คุยกันนักคุยกันหนาว่า3ตัวต่อ1กิโลกรัมแต่ก่อนจะไปนั้นต้องเตรียมเหยื่อและเบ็ดอีกนิดหน่อยก่อนจะลงเรือล่องสู่แม่น้ำเจ้าพระยากันครับ
เอาละครับผู้ชมครับขณะนี้เราก็ล่องมาเรื่อยๆครับ เลือกทำเลคือบริเวณริมตลิ่งหน่อยนะฮะแล้วก็เริ่มปล่อยสายเบ็ดไปเรื่อยๆแล้วครับคุณลุงครับเราปล่อยไปปุ๊บงี้กุ้งมันกินเลยไหมครับ
ถ้าไปกงมันก็กิน
เอาตรงมาพอดีมันกินเลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ตรงรอนานนะ
ก็แล้วแต่
ปกติคุณลุงปล่อยแล้วใช้เวลากี่ชั่วโมงกว่าจะมากู้อ่ะ
โน่นน่ะตี 3ตี 4โน่น
อย่างตรงเนี้ยน้ำลึกมันลึกประมาณไหนคุณลุงพอทราบไหมฮะ
3 วา
สัก3 วาซึ่งเป็นจุดที่เหมาะสมใช่ไหมในการที่กุ้งก็จะอาศัยอยู่เอาละคุณผู้ชมครับและนี่คืออีกหนึ่งบรรยากาศซึ่งขณะนี้ก็เป็นเวลาโพล้เพล้เต็มทนแล้วครับพระอาทิตย์ใกล้จะอัสดงเต็มที่แล้วผลแห่งความเพียรพยายามของคุณลุงเบี้ยวจะเป็นยังไงวันพรุ่งนี้เราต้องมารอกู้เบ็ดพร้อมๆกันครับหวังว่าเบ็ดราวนี้น่าจะมีกุ้งติดอยู่สัก 2-3 โลเป็นอย่างน้อย
โอ้ยแม่มา ตัวสองตัวก็เอาเลย
เอาแล้วเหรอ คุณลุงอ่ะ นี่ผมหวังนะผมหวังลึกๆเลยนะโอ้เอาละยังไงก็ตามวันพรุ่งนี้เราคงจะได้มีกุ้งรับประทานกันอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้ขอเป็นกำลังใจช่วยลุงเบี้ยวก่อนดีกว่า
ล่อง
คุณผู้ชมครับหลังจากอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปประมาณ 10 ชั่วโมงก็ถึงเวลาที่ลุงเบี้ยวพลานคนเก่งของเราซึ่งเป็นความหวังเดียวจะออกไปเก็บเบ็ดที่ลงเอาไว้เมื่อตอนเย็นกันแล้วล่ะครับมาลุ้นกันนะครับว่าลุงเบี้ยวจะได้กุ้งตามที่เราตั้งเป้าไว้หรือเปล่าครับ
เรไรเปล่งเสียงสำเนียงขับขานนกน้อยเบิกบานร้องประชันเหมือนดังดนตรี
นั่นแน่มาแล้วขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยออกไปตั้งแต่มืดเลยยังไม่เช้าเลยไอเราก็ไม่ไหวไงคืออารมณ์ประมาณว่ายังนอนเต็มที่กันอยู่เลยลุงเบี้ยวออกไปตั้งแต่กี่โมงครับน่ะ
ตี 4กว่าแล้วตี 5มั้งนี่
นี่ไง เอาล่ะเรามารอลุ้นกันนะครับตอนนี้เรามารอลุ้นกันนะครับ
ก็จะมีกุ้ง
มาพี่หมูเปิดเลยเปิดเลยดูกันนิดนึงโอ้โห
สนับสนุนการโคจรโดย AJ DVD Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร AJ DVD พระเอกตัวจริง แตงโมทัวร์โทร 02 277 0000 รสชาติที่ลงตัวกับความหอมที่ชอบ เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้เราอยู่กันที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในหมู่บ้านโรงน้ำแข็งจังหวัดอุทัยธานีแล้วตอนนี้ลุงเบี้ยวก็เก็บเบ็ดที่ลงเอาไว้เรียบร้อยแล้วล่ะครับมาดูกันนะครับว่าวันนี้ลุงเบี้ยวจะได้กุ้งกี่ตัว
ก็จะมีกุ้ง
มาพี่หมูเปิดเลยเปิดเลยดูกันนิดนึงโอ้โห เดี๋ยวขอจับขนาดตัวนิดนึงนี่ กุ้งก้ามกรามเลยใช่ไหมดูหัวดูตัวขนาดนี้อย่างนี้ประมาณตัวหนึ่งประมาณสัก2 ขีดได้ไหม
3 ขีด
2
3
กว่า
ขีดกว่า
ขีด
3 ตัวโล
3 ตัวโลอย่างนี้ถ้า3 ตัวโลนี้เขาขายรับซื้อกันโลเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ให้500แล้วเนี่ย
500พอเราได้กุ้งมาแบบนี้ตัวอย่างนี้แล้วยังไงฮะเราไปขายตลาด
ตลาดนั่นแหละที่รัก
มีส่วนหนึ่งเอาไว้กินไหม
บางทีมันตายอ่ะตายผมก็
เอาไว้กินเอง
เอาไว้กินเขาเรียกว่ากินส่งเดชนี่แหละ
ไปกินเองอ่ะ <laughs> ส่งเดช
ไม่มีอะไรกินก็กินส่งเดชทั้งที่มันก็ขายได้
เดี๋ยว เมื่อกี้ได้ยินว่าส่วนหนึ่งนำไปขายตลาด
ครับ
อีกส่วนหนึ่ง
ผมก็เอามาทำ
แล้วเมนูที่ว่านี่ชื่ออะไรนะ
กินส่งเดช
กินส่งเมนู กินส่งเดชมันเป็นยังไงผมว่าในเมื่อเราได้มาแบบนี้แล้วผมลองรับประทานอาหารเมนูกินส่งเดชกันหน่อยดีกว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับ
ส่งเดช เนี่ยคุณจ๊อบเนี่ยเดี๋ยวอยู่แถวๆเนี้ยเนี่ยเตาอยู่ตรงนี้นะครับ
ทำอะไรต่อครับ อ๋อ
ริมแม่น้ำนี่แหละครับ
มีกุ้งแล้วมีเตาแล้วทำอะไรครับ
นี่แหละครับเอาลงเตาเนี่ยแหละครับ
<laughs> มันไม่ใช่เรื่องยากเลยแล้วอื่นๆทำอะไรได้อีกครับ
เดี๋ยวปล่อยแม่ครัวเขา
จัดการกันเอง
จัดการกัน
โอเคเอาลงระหว่างรอครับช่วงนี้ก็ใกล้เปิดเทอมแล้วนะครับคุณผู้ชมหลายๆท่านก็มีลูกอยู่ในวัยเรียนลองไปฟังคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมความพร้อมของคุณหนูๆก่อนที่จะเริ่มไปโรงเรียนกันหน่อยดีกว่าครับเชิญครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะคุณจ๊อบก่อนจะไปรับประทานเมนูกุ้งส่งเดชก็มารับฟังเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเด็กที่หมอจะเล่าให้ฟังก่อนนะคะการส่งเด็กก็คือการส่งเด็กเข้าสู่โรงเรียนนั่นเองค่ะคุณหมอมีหลักง่ายๆอยู่3อย่างนะคะคือการเตรียมความพร้อมของเด็กทางด้านกายวาจาแล้วก็ใจค่ะทางด้านกายเนี่ยเราต้องเตรียมให้ลูกของเราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงหากว่ามีโรคประจำตัวก็ควรจะต้องรักษาให้อยู่ในอาการที่ดีก่อนนะคะแล้วก็ฝึกลูกของเราเนี่ยให้สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้เองเช่นเรื่องของการทานอาหารเรื่องของการเข้าห้องน้ำเรื่องถัดไปก็คือเรื่องทางวาจาก็ต้องฝึกให้ลูกของเราเนี่ยสามารถที่จะบอกความต้องการแล้วก็บอกความรู้สึกง่ายๆของตัวเองกับคุณครูได้เช่นบอกเมื่อหิวบอกเมื่อต้องการไปห้องน้ำบอกเมื่อเหนื่อยสุดท้ายเป็นเรื่องของการเตรียมใจค่ะคือเตรียมใจให้สามารถปรับตัวได้แล้วก็เผชิญกับสถานการณ์สถานที่แล้วก็บุคคลที่ตนเองไม่คุ้นเคยรวมไปถึงการเคารพกฎกติกาต่างๆหลักง่ายๆแค่นี้คิดว่าผู้ปกครองทุกท่านคงสามารถนำไปปรับใช้ได้ไม่มากก็น้อยนะคะสุดท้ายนี้คุณจ๊อบคะอย่ามัวแต่รับประทานอาหารจนกระทั่งลืมนำภาพสวยๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ เรียกว่าได้ประโยชน์มาก ๆ เลยทีเดียวครับ กับที่ปรึกษาทางด้านการโคจรจากโรงพยาบาลสมิติเวชเรียกว่ามีคำแนะนำดีๆ มาฝากพวกเราอยู่เสมอทีเดียว แล้วถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ แล้วก็สามารถส่งคำถามของคุณมาตามอีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เอาละครับมาถึงเรื่องราวของเราอาหารเรียบร้อย
ครับ
กุ้งเผาตัวใหญ่เหลือเกิน แล้วก็ <coughs> กุ้งทอดกระเทียมพริกไทย อันนี้คือ
ไข่เจียวกุ้ง
แล้วที่ว่าเป็นเมนูส่งเดชนี่คือ ยังไม่มาใช่ไหมครับ
อันนี้แหละครับ
มันส่งเดชยังไงครับ นี่ก็กุ้งเผาอ่ะ
ครับ
อันนี้กุ้งกระเทียมพริกไทยอ่ะ ไข่เจียวอ่ะ
ก็ชุมชนแถวนี้เขาก็ไม่มีอะไรกินเขาก็กินกันอย่างเงี้ยฮะกินส่งเดชไปอย่างเงี้ยแหละครับ
อ๋อที่เขาบอกว่าส่งเดชที่ว่านี่คือได้กุ้งมา
ใช่ครับ
ทำอะไรก็ทำส่งเดชกันไป แต่ฟังดูส่งเดชมันดูแบบเหมือนไม่ได้ตั้งใจเลยมากมายอ่ะอันนี้4ตัวก็โลนิดๆถ้าเป็นราคาตามร้านอาหารก็ประมาณสักร่วมๆ800-900 อันนี้
อันนั้นก็ประมาณสักใกล้ๆโลฮะครึ่งโล
ใกล้ๆโล คุณผู้ชมเมนูส่งเดชนี่ร่วม 3,000 แล้วนะเนี่ย
ก็ชุมชนแถวนี้เขาหากินกันเนี้ยจริงๆเขาอยากกินพวกปลาทูบ้างปลาอะไรบ้างที่หากินยากนะ
น่าสงสารนะผมฟังดูน่าสงสารมากเลยอะแลกกันไหมอะเอาผมเอาปลาทูมาให้อะแล้วขออันนี้กลับบ้านได้ไหมอะนี่แหละครับสิ่งที่บ่งชี้แสดงให้เห็นเลยว่าอุทัยธานีคือเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆอาหารราคาสูงๆราคาแพงๆตามภัตตาคาร
ครับ
ถ้ามาที่นี่
แต่มาอยู่แถวนี้ไม่แพง
เป็นอาหารแบบปกติมากเลยทีเดียวขอให้ว่าถ้าเกิดคุณสนุกด้วย
ครับ ครับ
มานอนพักแบบนี้
ครับชุมชนเราเนี่ยนะครับ
แล้วก็ไป
ครับ
กับชาวบ้านเขานี่แหละ
ใช่แล้ว
ไปปล่อยราวเบ็ดไว้เอาละครับในเมื่ออาหารมาพร้อมแล้วคุณผู้ชมผมขออนุญาตลอง สัมผัสกับบรรยากาศเมนูส่งเดชซะหน่อย เวิร์บเวิร์บ โอ้โหดูมันเขา ไม่รู้จะสดยังไงอ่ะคุณผู้ชมว่าน้ำอยู่เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยขึ้นมาปุ๊บทำเลยแล้วกิน
บ้านเหนือบ้านใต้ปะกันที่ไรก็ชวนกันกินข้าวดีใจเสียใจอกหักแล้วบ่เคยขึ้นนักอย่าปาก
โอ้ยคุณผู้ชมเอ้ยผมว่ามันคือความสุดๆในเรื่องของอาหารในเรื่องของวิถีชีวิตชุมชนเรียกว่านี่คือความประทับใจกับเรื่องราวของคนโรงน้ำแข็งแห่งนี้ภูมิใจไหมนะวันนี้เรากลายเป็นคนโรงน้ำแข็งเต็มตัวไปแล้ว
ภูมิใจมานานแล้วครับ
ภูมิใจนะเพราะนั้นวันหนึ่งนักท่องเที่ยวเข้ามาหรืออะไรก็ต้องคงแบบนี้เอาไว้เดี๋ยวพอนักท่องเที่ยวมาเยอะจะมาเปิดเป็นร้านอะไรไม่เอานะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาให้ชุมชนอยู่ยั่งยืนอย่างนี้แหละครับ
เดี๋ยวมันจะกลาย อย่างนี้ดีกว่านะ
อย่างนี้ของจริงทั้งนั้นเลยครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นได้ในชุมชนของคุณเองถ้าเกิดว่าเราร่วมแรงร่วมใจกันแล้วก็พัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งวันหนึ่งเราก็จะมีชุมชนที่น่าอยู่แบบบ้านพี่หมูเนี่ยทุกอย่างที่เห็นในรายการไม่ได้เซตขึ้นมาครับเป็นความจริงทุกอย่างถ้าคุณผู้ชมมาสัมผัสกับเรื่องราววิถีชีวิตชุมชนแบบนี้คุณผู้ชมมาติดต่อได้
ครับ ต้องจองล่วงหน้าถามสำนักงานจังหวัดหรือททท.หรือท่องเที่ยวจังหวัด
ขอบคุณพี่หมูครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ครับขอขอบคุณสำนักงานจังหวัดอุทัยธานีองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีเทศบาลเมืองอุทัยธานีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุทัยธานีอุปกรณ์การเดินทางจากโคลัมเบียและจี๊ปและสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามเรื่องราวของจังหวัดอุทัยธานีคุณผู้ชมเคยได้ยินสินค้าโอท็อปใช่ไหมครับแต่สินค้าโอท็อปที่1ชิ้นราคาเป็นแสนๆสัปดาห์หน้าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
พรุ่งนี้จะไป อุทัย รีบโทรทางไกล ย้ายไปเกอ พี่จะไปขอ กับพ่อแม่เธอ นัดไว้ให้เจอ กับเธอ คนดี